ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายคนด้วยนะคะวันนี้พบกับผมเคชั่นดิซ่าสี่สามห้าเช่นเคย วันนี้ผมจะมาสอนลง mod กันนะ อ๋อ ไอ้เชี่ยติดลิขสิทธิ์ นี่ถ้าท่านผู้ชมมี mod แล้ว ให้ท่านผู้ชมกดตรงนี้นี่ตรง E เนี่ยไอ้ตรง U E อะไรสักอย่างเนี่ย ให้นี่ mod เป็นหน้า mod เป็นแบบนี้ หน้าปก mod จะเป็นแบบนี้ ท่านผู้ชมไม่ต้องสงสัยนะทำไมของผมเป็นภาษาไทย ก็ของผมลง add-on เอ้ย texture ดิไม่ใช่ add-on texture pack texture pack ภาษาไทยเพิ่มมาผมก็ก็เลยใช้มัน มันจะได้สะดวกสบายในการเล่นเกมแล้วก็ถ่ายทำวิดีโอ โอเคถ้าท่านผู้ชมมานี่เร็วท่านผู้ชมกดตรงนี้ กดมาตรงไอ้ตรง กดมาตรงที่พิมพ์คำสั่ง แล้วก็ทับ ที่จริงผมไม่ กดทับตรงนี้ก็ได้ ทับ F F เอ้ย เขาเรียกอะไรนะ เออช่างมันเถอะแล้วก็พิมพ์ตามผม นี่แล้วก็ W O ไม่ใช่ดิ R D S แล้วท่านผู้ชมจะได้ตาตาตา ผมชอบอย่างหนึ่งที่โคตรเทพเลย นี่นี่นี่งั้นรีวิวอันนี้ก่อน นี่มันจะมีแค่สองเอ้ย เขาเรียกจะมีสามอัน ถ้าผู้ชมกดแบบนี้มันจะ stack มารวมกันนะ เอา stack มันจะรวมกัน ถ้าอยากให้มันอยู่ stack ก็บึบ อันนี้สามารถลอยได้ มันเป็นอันอันนึงที่ผมชอบนะเพราะมันสับมันใส่กับอันนี้แบบโคตรดีอ่ะเพราะมันสามารถลอยได้ด้วย เห็นปะเห็นปะ เดี๋ยวให้ดูใหม่ละกันเดี๋ยวหาว่าพี่พี่ขี้โม้ นะ เห็นไหมมันขึ้นอยู่นิดหน่อยนะ อันนี้อันนี้ก็เปิด stack อันนี้ก็เดินช้านะเดินช้าเพิ่ม damage อันนี้กันไฟนะเคียวยมทูตเนี่ยเคียวยมทูต แล้วก็อันนี้อะไรวะ อันนี้ก็มีข้อดีหมดเลย เอามาเอามานี่ก็มีข้อดีเหมือนกัน นี่ก็มีข้อดี เอ้ย อันนี้ดีสุดละ อันนี้ อันนี้ก็ดีอยู่นะ เนี่ยสองอันนี้ก็ก็ดีนะ สองอันนี้ดีไม่ สามสามอันนี้ดีไม่มีบัฟอะไร อันนี้ก็ดี สำหรับคนชอบตกเหว เออคนบ้าอะไรจะตกเหวล่ะ ไปไปไปต่อต่อต่อ แล้วนี่ นี่นี่ แล้วก็นี่มันเกี่ยวกับกระทานะเนี่ยเกี่ยวกับกระทาหมดเลย อันนี้ดาบเพิ่มสแต็กก็ก็ดีอยู่นะ โอเคไปต่อไปต่อ อันนี้คือเวลาเรากระโดดมันจะเป็นแบบนี้ สำหรับสำหรับคนที่ สายลุยแล้วแม่งไม่มีบันไดอยู่ที่บ้านนี่ ปึ๊บดูนะดูนะ เอ้ยอย่างผมลืมบอก หยอกหยอกหยอก อย่าลืมกด subscribe ด้วยล่ะ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวหาว่ากด subscribe ทำไมตรงต้นคลิปประจำเลยอะ แบบทำไมไม่ชอบเหมือนกับห้องห้องอื่นนะครับ ผมไม่ใช่ช่องแบบเหมือนช่องอื่นนะครับ ผมเป็นช่องแบบลืมหลงหลงลืมลืมหน่อย ยี่แบบ ตก อันนี้ผมยังไม่รู้เลยมันคือทำอะไรได้ อันนี้ทำไม่ทำอะไรไม่ได้ แต่กระทะทุกอันมันก็ดี อันนี้คือ บนท้องฟ้า กระทะสุดเทพนะ กระทะสุดเทพนะ ผมชอบอันนี้มากที่สุดละ เฮ้ย เกือบ เก็บนะเก็บนะ โอเค เก็บไป เอา monster บ้างไม่จำเป็นต้อง monster ก็ได้ หมูก็ได้เนี่ยหมู อันนี้ก็คือติดพิษเฮ้ยทุยอันนี้ก็ติดพิษเหมือนกันนะแต่ติดพิษคนละอันกัน อันนี้ติดพิษสีดำ โอ้เราก็จะหายอันนี้คือติดพิษสีเขียว ถ้าเราเอาไอเอาเจ้าไอไออันเนี้ยไปชี้ตรงมัน ติดดิ นี่ไง อันนี้ก็คือ ไอที่พวกไอพวกนั้นมันชอบมีอ่ะ ที่อะไรวะ อะไรหนึ่งสอง อ๋อมันจะกินไอ้นี่ ก็มีความสวยอยู่นะ มากินไอหลอดยาเนี่ย ปรับ เนี่ยมันจะกินหลอดยาไอ้เจ้าเนี่ย พอแล้วทำไมมันไอ้นี่มันกัดไม่เลิกเลย มันกินเลเวลนี่เอง มันเก็บเลเวลเหรอ นี่นะเขียนนี้มีแจกเลเวล ถ้าใครมีผู้ครองบัลลังก์อันนี้ ไอ้ดาบอันนี้ท่านผู้ชมก็จะ แดกไปซะงับงับงับ แดกเลเวล จะแดกเลเวลนะ อุ้ยแหลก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  ผมจะทำให้แบบเลเวลมันรวมรวมกัน มองหลัง หนึ่งสอง ดูเอฟเฟกต์โคตรเยอะ แหลกแหลกแหลก เราอยากให้เจ้าไอ้เนี่ยแม่งตามก้นเรามาเราก็ต้องมีเลเวลติดตูดไว้ แล้วแม่งก็จะตามมา เท่อยู่นะ เท่อยู่นะเท่อยู่นะ เท่อยู่นะ เฮ้ยไม่ไม่ไม่กินเลเวลเป็นอาหารด้วยเหรอเอามา ไอ้พวกนี้มันก็ประหลาดดี ไอ้พวกนี้มันก็ประหลาดดีนี่ว่ะ ตรงไหนมีเลเวลตรงนั้นจะมีไฟประตู ถึงเวลาเปิดไฟแปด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  แปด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  ตาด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 า เจ้าของเจ้าของโดนไฟคอก ตาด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 า ดา ตรงนี้เยอะอยู่นะ ความอลังการมันอยู่ต ตรงเนี้ย หัก โอ้แค่วิ่งผ่านเฉยๆนะน้อง <laughs> แค่วิ่งผ่านแล้วยังตายเนี่ยเอามาเอามา ไม่เอา ไม่เอาเอาแค่วิ่งผ่านยังไม่ทัน เฮ้ยเนี่ยผมเป็นดวงอะไรวะเจอแต่หมู่บ้านเนี่ย เออก็ดีอยู่ เอาหมู่บ้านพังเหรอ หมู่บ้าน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 พัง นายบอกฉันได้ไหม ว่าหมู่บ้านเป็นอะไร อันนี้สามารถเช็คได้ว่าหมู่บ้านมัน มีคนหรือเปล่าถ้าไม่มีคนแล้วมันก็จะ ไม่เว้ย เฮ้ย จริงดิ แม่เป็นไงเทพปะล่ะ โอเคหมดสำหรับไอ้พวกนี้ละ เก็บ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  เออผมลืมรีวิวไปอย่างหนึ่ง อันนี้คืออะไรวะ ขออภัยกับคำหยาบด้วยนะ ผมมาอยู่ที่เชียงรายแล้วผมจะพูดคำหยาบหน่อยมาหน่อยดิโคตรเยอะเลย อ๋อ มึงจะผ่าไอ้นี่เปล่าวะ ดูดิดูดิมึงจะผ่าเปล่าวะ โอ้โหว่าแล้วไม่มีเบรก ผ่าหายเกลี้ยง หายเกลี้ยงเลยเลเวลแบบใครถือกายสิทธิ์ไว้อันนี้ตลอดอะแบบแล้วแล้วฆ่าใครได้สักคนอะอย่านะ มึงตาย ลองดูไหม เดี๋ยวก่อนขอหา Ender Chest กันแบบ นี่นี่นี่ เก็บของก่อนเก็บของเก็บของ รับรองงานนี้แม่งมีตาย มีตายบ้างแหละ เพราะฉะนั้นเราจะไม่เสกขี้เกียจเสกใหม่นะ งั้นเราก็ต้องเก็บของ เก็บของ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 ไอ้ของพวกนี้แล้วก็เก็บไว้ตรงมุมหกอันนี้ นี่มันจะมีรูอยู่ตรงนี้เอาเอาเอาไว้ตรงนี้ละกัน นี่จะได้จำได้เออ เอากูทิ้ง เอาเหวอ เหวอเฉยเหวอเฉย เหวอเฉยเลยเนี่ยว่ะ อยู่ไหนวะหาก่อนอันนี้ไง อ่าอันนี้โอเคเดี๋ยวสี่อันอ่ะแค่ อ่ะ sorry ด้วย sorry เอาไปเอาไป เอาไปเอาทำลายแม่งไปเลย เอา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 กูเหวอเฉยเอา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  เลเวลหายเฉย ก่อน โอเคไปเรื่อยๆยาวไปยาวไป หนึ่งสอง ปึ๊บ มาทำอะไรตรงนี้วะ What the fuck โอเคสรุปว่าไม่ไม่ตายนะ โอ้เตรียมใจตั้งนานไอหมา อ้าวอ้าวอ้าว ไหนไหนเออว่าแถวนี้แม่งก็ไม่มีอะไรดีแล้วอ่ะนะน้องๆทำให้มันไม่มีอะไรดีมากกว่านี้เลยละกัน แบบไหนๆมันก็เละอยู่แล้วอะพี่อันนี้แค่ยี่สิบบล็อกนะ สามสิบบล็อกห้าสิบบล็อกร้อยบล็อกมันจะเป็นยังไงวะ แต่ผมจะเอาแค่ยี่สิบพอตั้งแต่คลิปหายเลย ปึ๊บไปละ ปุ๊ พวกเขา เราจะมาลองระเบิดภูเขาลูกนี้กันไป
นี่ไม่เปิดกว้างๆนะ เพราะไอ้ดูโทรศัพท์เยอะเกินไป
โอเคต่อ Ender Chest Ender Chest นี่ Ender Chest ปั๊บปั๊บ แบบ นี่มีพวกนี้ อันนี้บวก speed damage อันนี้ อันนี้อุ้ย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 ก็สูสูนั่นเนี่ย อันนี้เพิ่ม อันนี้สำหรับคนที่หายใจใต้น้ำ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ย อยู่อย่างนี้สบาย ตอนสีโมงโตจะเอ็กมาหองที่เจ้าเท้าดู ไม่ชอบดี โอเค กลับมาแล้ว ไม่มีใคร ไม่สามารถลอยได้ด้วยหรอ อ้าวดีจังเลย เฮ้ยมันดีจังเลยอ่ะน้องๆ เอามานะเอามานะ แล้วมันก็จะตกอีกอะ พับพับ เบื่อจะหมดอีกแล้ว ไม่ไม่เปลืองแบบตรงที่เพื่อนไม่โทรมา โทรมาทำไมวะตอนนี้ คนกำลังแบบกำลังดีงามอยู่เลย อือคนกำลังดีงามอยู่เฮ้ยโอ้โหโอ้โห อีกยาวไกลนี่ว่ะ กูลงเลย โอเคสำหรับ mod ก็มีแค่นี้แหละ เดี๋ยวไปดูวิธีการ ลง mod กันเลยปะ โอเคเข้ามาหน้าเว็บแล้วนะ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะใต้ล่างคลิปนี่ ให้ท่านผู้ชมกดโหลดตรงนี้ท่านผู้ชมก็น่าจะเห็นทุกคลิปแล้วแต่วันนี้ผมจะมาสอนอีกแบบ ใช่ไหมครับ นี่คนได้โหลดเสร็จแล้วมันจะไม่เป็นแบบเดิมนะมันจะไม่สามารถทำได้ ไม่สามารถทำแบบเดิมได้ ให้ท่านผู้ชมเข้า อี เอ็กซ์ ไฟล์ เข้าแอปไหนก็ได้อะเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาสอนแตกไม่ไม่จะเป็น อี เอ็กซ์ ไฟล์ก็ได้จะเป็น S R S ก็ได้ เดี๋ยวเปิดให้ดู อาร์ เอส โหลดง่ายกว่า อี เอ็กซ์ ไฟล์ ทุย อี เอ็กซ์ ไฟล์ อี เอ็กซ์ ไฟล์ แม่งโคตรโหลดยากอะ อาร์ เอส เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้เลยแบบหาง่าย อี เอ็กซ์ ไฟล์ แม่งหายากชิบหาย เดี๋ยวเดี๋ยวผมสอนแค่นี้ก็ได้ เนี่ย จะแบบนี้ใช่ไหม ถ้ากดไปที่ดาวน์โหลดให้โดนแหละ เอาเป็นว่าผมยังไม่แบบสมมติว่าผมยังไม่เคยทำนะ เนี่ยให้ผู้ชมกดตรงนี้ พ่อง กดค้างดิแล้วก็กดเพิ่มเติมแล้วก็ แตกไฟไป แล้วก็กดไปเลยแล้วจะเป็นแบบนี้สามอันแบบนี้ กดสองอันนี้ ตัด ตัดไว้ไหนต่อวะ อ๋อไม่ได้ตัดดิ ชิบหายละเฮ้ย ขอโทษนะครับขออภัยด้วย โอเวอร์เฉยๆนี่ให้ท่านผู้ชมกดไปเลย ง่ายๆแค่กดแตกไฟล์แล้วก็กดเข้าไปตรงไอ้อันนั้นอะ อืม ไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรอีก มันต้องโหลดสองครั้งนะ ถ้ามันขึ้นว่า fail ก็ช่างมันเถอะ มันไม่ได้ fail หรอก เพราะผมโหลดมาแล้ว มันจะ fail เพราะผมโหลดอ่ะ เนี่ยผมโหลดมาแล้ว โอเค แล้วก็มาตรงนี้อีกรอบ แล้วจะเข้าเกมแล้วก็ถ้าไม่ชมก็แค่นี้ก็จะได้แล้ว โอเค อันนี้โหลดอันนี้ก็ได้นะครับ โหลดใน Play Store เออกดโหลดก็ได้ โหลดง่ายกว่าเล่นเล่นใช้ง่ายกว่า อี ไฟ เดี๋ยวผมลองหาชื่อ E ไฟดิ E S ไฟ E S ไฟ เนี่ยมันหายากดูดิ หายังไง หายังไงมันก็หาไม่เจอ ดู ฮือหายังไงมันก็หาไม่เจอ เพราะฉะนั้นผมแนะนำ S A R S นะครับ ส่วนใหญ่เขาจะใช้ E ไฟแบบแค่แบบ แบบ F F F เออช่างมันเถอะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย แบตจะหมดแล้ว อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยล่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยล่ะ แล้วก็กดไลค์ด้วย เอ๊ะกูบอกแล้ว ขออภัยที่คลิปนี้ไม่คำหยาบด้วยนะครับ ขอโทษมากจริงๆอะครับ